การปรารถนาในการที่เราจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอะค่ะ กับโลภอะค่ะ มันต่างกันตรงไหนบ้างคะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคำว่าโลภก็คือการปรารถนาหรือเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น มันคืออยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นอย่างแรงกล้าเพราะมันคือการเพ่งเล็ง และมันจะนำไปสู่การประพฤติผิดศีลผิดธรรม ไปเบียดเบียนไปคดโกงไปลักเล็กขโมยน้อยนี่คือการเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น มันคือความโลภ แต่การที่เราปรารถนาอยากจะร่ำรวยเราจะไม่ได้ไปเอาของเขาคือเราก็ไม่ได้ไปเพ่งเอาของใคร โดยเฉพาะเจาะจง เราก็แค่สร้างเหตุเพื่อให้เราได้สิ่งเหล่านี้มา การที่เราทำการค้าการขายมันเป็นการหวังทรัพย์ มันเป็นการเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่นมันเป็นการโลภหรือเปล่า ก็ต้องกลับมาดูเรานั่นแหละว่า เราค้าขายแบบไหนแบบยุติธรรมหรือเปล่า ตรงไปตรงมา1 กิโลคือ10 ขีดก็10 ขีดจริงๆไม่ใช่9 ขีด8 ขีดหรือโกงตาชั่ง เอาของที่ไม่ดีมาปนกับของดีแล้วก็ขายออกไป หรือเอากำไรมากๆเพื่อหวัง กอบโกยเยอะๆนี่ไงนี่คือลักษณะของความโลภ แต่การค้าขายมันก็ต้องหวังกำไรแต่ทำอย่างไรเราจะเป็นกำไรที่แบบว่าสมเหตุสมผล ผู้ซื้ออยู่ได้ผู้ขายอยู่ได้ มันควรจะเป็นอย่างนั้น คือความต้องการมันก็คืออย่างหนึ่งความโลภมันก็จะสูงขึ้นไปอีก เพราะความโลภมันคืออกุศล ความรุนแรงในความอยากได้มันจะมากกว่า และเพื่อมันเป็นอกุศลปุ๊บคนที่มีความโลภครอบงำพระศาสดาตรัสไว้เลยว่า บุคคลผู้โลภมีความโลภครอบงำจะประพฤติกายวาจาใจที่ทุจริต ดังนั้นนี่แยกง่ายๆเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราอยากได้จนถึงขั้นที่สามารถ ประพฤติผิดทางกายทางวาจาทางใจได้นั่นน่ะความอยากขนาดนั้นน่ะคือความโลภ แต่ถ้าเราปรารถนาธรรมดา อยากได้เหมือนกันแต่เราไม่ถึงขั้นที่ประพฤติกายวาจาใจทุจริต ก็แสดงว่ามันยังไม่ถึงขั้นโลภ มันมีพระสูตรหนึ่งพระองค์ตรัสไว้อย่างที่บอกไป เมื่อถูกความโลภครอบงำ พวกคนที่เป็นอย่างนี้ จะประพฤติกายวาจาใจทุจริตจะเบียดเบียนทั้งตนหรือเบียดเบียนผู้อื่นหรือเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย ลักษณะอย่างนี้เราจะได้เข้าใจ พวกพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้รู้สึกสบายใจ ไม่ใช่แบบว่า เราขายของนี่อยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น เราถือว่าเราโลภไหมเพราะความโลภมันเป็นอกุศลก็คืออกุศลละมูล วันนี้ก็จะได้เข้าใจว่า พระองค์ก็อธิบายอยู่ว่าถ้าถูกความโลภครอบงำผลก็คือการประพฤติไม่ดีนั่นเอง มันจึงได้ชื่อว่าเป็นอกุศลละมูลตัวหนึ่ง